ประมาณสักนี้นะครับพอดีเลยครับ มันก็จะค่อยๆไข่ขึ้นนะครับ ตายแล้วบัด เปลือกไข่เปลือกไข่ พอดีป่ะครับโอ้นี่พอดีพอดีพอดี นี่แซงหน่อยเนาะนี่สิพอดี จังน้อยจังน้อย อันนี้เขาเรียกว่าไข่ ไข่ปิ้งนะฮะจะทำไข่ปิ้งนะครับเมนูไข่ปิ้งนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบที่กำลังจะ เอาขึ้นเตาไฟนะครับ นี่ครับวัตถุดิบหาว่ายากครับน้ำบานเฮาบ่อึดครับนี่ครับ ของแท้ครับเบิ่งเอาเลยครับนี่ครับแนวใส่ครับ กล้วยครับกล้วยเขาเอิ้นกล้วย <laughs> ง่ายๆครับ เทลงไปครับนี่ครับ รับรองว่าแซ่บครับ อย่าใส่หลายพี่น้องอย่าใส่อย่าใส่เต็มแห้งนะครับอย่าใส่เต็มแห้งมันจะหล่นนะครับ คนเฮามันต้องมีลองผิดลองถูกนะครับมื้อนี้จักหน่อยถ้าเบิ่งครับว่าสิเป็นแนวใด เฮาก็ใส่ไปพอสมมาภาควันนะครับก็เหมือนไข่ตุ๋นนั่นแหละครับแต่ว่าเฮาสิ เอาไปอุ่นแบบอุ่นน้ำร้อน เอาไอไอน้ำร้อนนะครับ เติมลงไปครับเติมลงไปครับ จักหน่อยครับจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยพอดีครับ พอครับพอพอพอ สิลงโตนะครับ เป็น สิเป็นไข่ปิ้งหรือสิเป็นไข่แตกนะครับ ค่อยเบิ่งครับค่อยเบิ่งค่อยชมครับตอนต่อไปครับ ไฟต้องค่อยๆนะครับไฟแห้งก็ได้ ปั๊บ ใส่ลงไปครับ จักน้อยครับเสียดายของครับใส่จักน้อยครับ พอดีบ่ พอดีเนาะซ้ำเนาะ เราไม่ต้องใส่หลายเราใส่พอดีสมมาห้าควัน ปล่อยว่างนะครับค่อยๆฟัง ระดับได้บ่ พอดีบ่ จักหน่อยนี่เพียง หยอดจักหน่อยหยอดจักหน่อย หยอดจักหน่อย หยอดจักหน่อยเนาะ จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย ปั๊บพอ อันใดบัด อันนี้บ่อันนี้น้อยบ่
พอ
พอ บ่ทันลงซ้ำพอดีแล้วเนาะเอาซ้ำนี่ละเอา
อืม พอดีเลยพอพอ
อันนี้เก็บไว้ได้เด้อ วัตถุดิบเรายังเหลือครับทอดไป
เอามา
อันนี้คือเป็น กล้วยครับเขาเอิ้นกล้วยปีโป้
กล้วยปีโป้
หาง่ายๆครับแถวบ้านเฮาบ่อึด
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนสุก
ไฟไฟอ่อนๆครับไฟอ่อนเราต้องเฮ็ดไฟเบาๆครับบ่ต้องไฟแห้งค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไฟอ่อนๆ เราสิบ่ต้องการความร้อนของของอันนี้นะครับเราจะเอาแค่ไอน้ำครับเอาไอน้ำขึ้นมาแล้วก็เอาซึ่งปิดไว้บ่ต้องปิดสนิทนะครับปิดให้มีอากาศ นี่คือเอาไอน้ำนะครับให้มันสุกประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงครับยี่สิบนาทีครับยี่สิบนาทีผ่านไปพี่น้องนี่ครับยี่สิบนาทีผ่านไป
จ้ะ
ครับ อันนี้คือเขาจะเอาไปย่างเนาะจักหน่อยเนาะแต่ว่าเขาต้องปิดแก๊สปั๊บเอาลงไว้ให้มันเย็นซะเกินนะครับ มันเย็นซะเกินเนาะนี่คือไข่ปิ้งได้พี่น้องโอ้สุดยอดเลยโอ้โห นะ นะ
รอให้มันเย็นก่อนใช่ไหม
อ่าเย็นเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวรอรอให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปิ้งให้เบิ่งพี่น้อง
ค่ะ
รอสักครู่ครับรอสักครู่
โอเค จ้ะ
เย็นแล้วพี่น้อง ว่างจากเตาแล้วเย็นแล้วเขาก็เสียบไม้ครับเสียบไม้เลยเด้อ นี่ครับเสียบไม้แล้วนะครับเสียบไม้พร้อมย่างครับเสียบพร้อมย่าง ไข่ปิ้งพี่น้องไข่ปิ้งปั๊บ เสียบย่างละสองกับพ่อครับย่างละสองเอาขึ้นขึ้นขึ้นข้างนี้เลยครับ ไข่ปิ้งนะฮะทรงเครื่องนะครับทรงเครื่อง นี่ครับ เสียบต่อเลยครับ ไม่ลูกชิ้นเขาหามากนะครับเนาะป้อน นี่ก็ไม่ตะเกียบ เพิ่มเอาย่างย่างเลยครับย่างเลย อ๋อย่างกับปลาทูอีกแล้ว อันนี้ครับ หลังจากมันเย็นแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบุละตอนสุกพี่น้อง
ค่ะ
โอเคครับโอเคครับถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อเรามาเบิ่งกันอันนี้ย่างแล้วครับย่างแล้วบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดนะครับ การทดลองครับย่างแล้วโอ้ยฮ้อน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  ฮ้อนได้พี่น้องฮ้อนเด้ บอกได้บัด หายข้าวอะไรก็ฮ้อนเลยวะ ปอกครับปอกปอกปอกสิปอกให้พี่น้องมึง โอ้ตาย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  ฮ้อนครับ ได้ครับได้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 อันนี้คือเป็นไข่ปิ้งครับแต่ก็แต่จริงต้องให้เย็นก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาใหม่สิฮ้อน โอ้ย โอ้ยมันฮ้อนดีเลยครับ อันนี้คือได้ครับได้ดีไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง เอาจะต่อไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าพี่น้องเข้า โอ้ฮ้อนดีเด้ โอ้ยเตานี่ฮ้อนแห้งครับฮ้อนแห้งเพราะว่าทานมันทานมันกล้าครับทานมันกล้า
เดี๋ยวแกะก่อนดีไหม
บ่บ่ต้องครับเอาจังซี่แหละครับ
เออเอา
ผมคนจังซี่แหละครับผมตรงไปตรงมาครับบ่ตัวพี่ตัวน้องครับ มันฮ้อนครับมันฮ้อนมันฮ้อนคือมันฮ้อนครับ บ่ตัวผู้ใดครับนี่ว่าเฮ็ดได้คือเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ อันนี้คือเป็นไข่ไข่ปิ้งนะครับเป็นการที่ ทดลองเฮ็ดนะครับถามว่าเบิ่งจากหม้องใดมาก็คือเฮ็ดเองนะครับลองลองเบิ่งว่า สิเป็นบ่สิลองเฮ็ดแล้วมันสิได้บ่นะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ดีเนาะแต่ว่าฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนฮ้อนยังบ่เซาฮ้อนอยู่เด้อยู่นี่ ปาดซะบ่ฮึ มีดผ่าซะบ่นอ อันนี้ค่อยๆแกะครับค่อยๆแกะ คือผมอยากให้รู้ว่า เป็นไข่ปิ้งที่ คอยเฮ็ดคอยถนอมมานะครับตัวฮ้อน มันเศร้าฮ้อนอยู่มันก็ฮ้อนโดนแต่ปัจจุบันเนาะ อ่ะเอาสิให้เบิ่งครับ นี่เฮาบ่ได้ดึงนี่ออกเนาะมันก็เลยแกะยากเนาะแม่นบ่
แม่น
หนัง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 
ก็มันทันได้เย็นเนาะ
อ่านี่นี่เราต้องแกะนี่ออกมานี่เห็นบ่ครับ
เออ
ทรงเครื่องครับทรงเครื่องทรงเครื่องเพราะว่าจะมีพริกไทยมี
เออนั่น
ทุกอย่างนะครับเฮ็ดมานี่คือทรงเครื่องไว้นะครับ เป็นไข่ปิ้งทรงเครื่องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่ง รับรองว่าแซ่บครับ แต่ว่าถ้ามันเย็น อิหยังวะ พัดลมครับพี่น้องพัดลมมันดัง
บ่แม่นพัดลมแหล้ว
คือเราค่อยๆแกะเนาะเพราะว่าที่จริงไข่ปิ้งถ้ามันเย็นแล้วมันจะแกะง่ายครับแต่ว่าอันนี้คือ อยากแกะให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดได้จริงบ่มันเป็นจริงบ่หลังจากที่เรานึ่งแล้ว คือเรามันก็คล้ายๆว่านึ่งให้ก็คือให้มันสุกแม่นบ่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่ะแกะค่อยๆแกะเนาะ ค่อยแกะว่าโอ้ยเสียดายเด้บัดเออวางไว้ก่อน ก็เป็นโมมหมดเลยนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้ค่อยๆแกะพี่น้องค่อยๆแกะ เอานี่เอาเอา นี่คือทรงเครื่องครับมีพริกไทยมีทุกๆอย่าง ก็สิว่า มีแต่เปลือกไข่มันบ่แม่นครับเพราะว่ามัน ผมอยากแกะให้มึงตอนร้อนๆครับร้อนๆนี่ถอดจากไม้ใหม่ครับเพราะว่าผมไม่ดึงตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ
ผมใจร้อน
เป็นคนที่ใจร้อนก่อนไฟครับใจร้อนก่อนไฟ เมื่อกี้เสียงดังอี้อี้ข้างบ้านเขาจะเปิดแอร์ครับเขาจะเปิดแอร์ครับพี่น้องเปิดแอร์ตัวมันได้ดังแห้ง แอร์เขาเจ้าบ่ดีครับบ่ล่างเอาสิปาดให้เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้เด้อ พี่น้องมึงเด้อ อืมเป็นไหนพี่น้องเป็นไหนนี่ไข่ปิ้งพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละครับผมครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมครับอันการทดลองครับทดลองมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างแต่ว่าอันนี้บ่ผิดพลาดเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี สิซิมให้เบิ่งซะบ่โอ้บ่ซิมเนาะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ